สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนล
เอามาส่องลาบ่
บอส่องป้า ตอนแรกพี่น้อง วันนี้เกิดข้อผิดพลาดนะคะ ตอนแรกว่าจะไปส่งสการคุณย่านะคะ ตอนแรกจะคิดว่าเป็นมื้อนี้เนาะ พอคุยกับพ่อกับแม่ว่าสิเอาคุณย่าตกป่าเนาะ บ้านเฮาเอิ้นตกป่า เป็นมื้อนี้ บัดนี้พอดีลูกๆหลายคนหลายคนเพิ่นแล้วก็คุณพ่อน่ะ ว่ามันเร็วโพดว่าซั่น ก็เลยพากันคุยกันใหม่ ถ้าสิเอาลงบัดก็เลยว่าสิเอาลงวันจันทร์มันก็บ่ได้นะคะ พี่น้อง วันจันทร์ทางหมู่บ้านพ่อน่ะ คล้ายๆว่าทางผู้ไทยอิหยังเราแบบมันเป็นมื้อบ่ดีวันจันทร์ แบบเขาจะเป็นวันอิหยังเพิ่นล่ะหนูก็บ่แน่ใจนะคะ ก็เลยตกปลาบ่ได้วันจันทร์เพิ่นก็เลยเลื่อนเป็นวันอังคารนะคะ วันอังคารคันบ้านทั่วไปเขาคนเฮานี่สิถือว่าเป็นวันแข็งนะคะ พี่น้อง ส่วนมากสิบ่พากันตกเอาศพตกป่านี่ วันอังคารเพิ่นสิบ่เอาตกเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็มีวิธีอันเอาไปของเพิ่นว่าซั่นพี่น้อง อาจสิไต่กระบองเนาะอิหยังจั่งใดหนูก็บ่มั่นใจนะคะ ว่ายังไง แต่ว่าวันอังคารนะคะ จะไปส่งสการคุณย่าวันอังคารนี้นะคะ สรุปมื้อนี้นุชจะบ่ได้ไปไหว้คุณย่านะคะ เพราะว่าวันนี้นุชก็มีงานนะคะ งานหยังวะติ งานกับบอสนะคะ พี่น้อง เพราะว่าจะจัดเตรียมสถานที่ให้บอส อันนี้ยังไม่บอกนะคะว่าจะเตรียมสถานที่อะไร ไว้ตอนจัดกำลังจัดเดี๋ยวนุชจะบอกว่าเป็นงานอิหยังบอสให้จัดมื้อนี้ พี่น้องก็รอชมโหลดมื้อแลงว่าจะเป็นงานอะไรนะคะตอนนี้นุชออกมาข้างนอกนะคะ จะมากินข้าวพาตัวเล็กมากินข้าวนะ เพราะว่าพากันตื่นแล้วอาบน้ำอิหยังแล้วแล้วนะคะ ก็พอดีนุชจะมาส่งเอกสารให้บอสด้วยนะคะ ส่งเอกสารแล้วก็จะไปกินข้าว แล้วก็จะไปซื้อพร็อพมาแต่งสถานที่ให้บอสเล็กหน่อยนะ เพราะว่าวันนั้นซื้อมาแล้ว แต่ว่ามันคล้ายๆว่าเหมือนมันยังบ่พอนะพี่น้อง ก็เลยซื้อเพิ่มมาอีกนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวสิรอชมกันว่าจะจัดอะไรยังไงสวยแค่ไหนนะคะ พี่น้อง แต่ตอนนี้เราต้องไปเติมพลังซะก่อนนะคะ ไปกินข้าวซะก่อนนะจ๊ะ โอเคเดินทางกันเลยจ้า เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นนะคะ เข้ามาเจอเต่านะคะ เต่าน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยอยู่ลงสระหรือว่าเป็นแม่น้ำนะคะ
เต่าเล็กนะคะทุกคนค่ะเต่าใหญ่
อุ้ยเพิ่นมาบอกโชคอยู่บนนี้โชคดีนะเนี่ย
ฟังเลขกันเนาะ
ขี่มานำทาง ขี่มานำทางมาพอกลางทางพี่น้อง มาเจอกลางถนนนะคะ เต่าเล็กมันบ่มีปิ่งอยู่อ้วน ปกติเต่าสิมีปิ่งเด้ กูอ้าปากด้วยแหละ
ง่าปาก
มึงปีนท้องมึงดู
น้อง น้องต้องการน้ำ
น่าจะ ตัวยังเปียกอยู่ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราสิไปทำการ
คนว่าจะหนีหรือเปล่า
ปล่อยนะคะ โอเคจ้า วัดแล้วนะคะ วัดป่าพนมทิพย์นะคะ เป็นบ้านเกิดของอ้ายมนแคนแก่นคูนนะพี่น้องที่พี่น้องรู้จักดีนะคะ บ้านเกิดคุณพี่มนแคนแก่นคูนนะคะ อันนี้เป็นวัดเพิ่นวัดอยู่ในหมู่บ้านวัดป่าวังน้ำทิพย์นะคะ เวลาจัดงานลอยกระทงหรือว่า เขาเอิ้นอิหยังก็อ้วน อิหยังต่างๆเพิ่นก็สิมานี่ล่ะ ปกติทุกปีของวันลอยกระทงอ้ายมนแคนเลาสิมาวัดนี้วัดบ้านเกิดนะคะพี่น้อง อ้ายบันไดคือสูงแท้ นี่เธอต้องมาปล่อยอยู่พี่
ให้น้องไปก็
เอา ขอให้มีโชคมีลาภตลอดปีและตลอดไปนะจ๊ะ มันย้อนแสงเอาอ้วน เออทางนี้ได้อยู่ เอาลงน้ำเลยนู่น ถ่ายรูปให้3 2 1ไปแล้ว ไปเลยจ้า
เอาน้องมาบอก
เอาลงไปอีก เอาลงไปลึกน้ำอีก เอาลงไปนิดนึง
มาแล้ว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 
บ่ไป ขามาแล้ว ขามาแล้ว
ไปอยู่วันนี้
อุ้ยไปแล้ว ว้าว ไปแล้วนะจ๊ะ ไปบัดนี้เขาก็ไปหากินข้าวได้จ้ะนะจ๊ะ
มันมาเห็นตกนะคะว่าจะออกเลย
เพิ่นมาให้ส่งให้ลาบหรือเปล่า
ว่าจะออกเลย
<laughs> สิออกเลขเลยบ่อ้วน โอเคนี่จ้าป้ายตามนี้นะจ๊ะ โอเคจ้า ได้อย่างนี้เหรอ
ล่าสุด
ได้ปิ้งไก่ได้ข้าวเหนียว
ได้ปิ้งไก่ไปกินอยู่บ้านนะพี่น้องคะ
ได้ขนม
แวะมาแบบว่าเด็กๆแวะมาแบบ
อันนั้น ตอนแรกว่าจะพามันไปกินข้าวหั่น
ก็เหยียบตีนเขา
พอดีอยู่ในอำเภอเพิ่นจัดงานนั่นแข่งฟุตซอลแม่พี่น้อง แล้วก็มีร้านค้าอยู่ข้างหลัง
เขาอ่อนยังก็บุญคุณล้านว่ามันบอก
เหมือนบุญคุณลานแต่ว่ามันบ่เชิงมันบ่ได้ใหญ่ขนาดนั้นบ่มีร้านค้าประมาณ10ร้านนี่ล่ะ
จัดแบบเล็กๆ
ก็เลยแวะมาซื้อปิ้งไก่อยู่นี่นะคะ
ตัวเล็กเด็กกับแม่กับขนม
ก็แวะซื้อกินขนมจีนเนาะ
กินขนมจีนเพราะว่าไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้โดนแล้วพี่น้องค่ะเพราะว่า
ก็กินข้าวปุ้น
เป็นเดือน2 เดือนเนาะหลายอยู่เด้โควิดก็มากัน อุ้ยปีพุ่นเด้เพราะว่าอำเภอเราก็ไม่ได้จัดงานอะไรมากมายนะทุกคนค่ะจัดงานกับยากว่าซื้อซะอำเภอเรื่องนี่ว่าซื้อซะ จัดงานกันยากเฮ็ดหยังกันยาก
เพราะว่านายอำเภอเข้มงวดมากนะคะ
บ่มีคอนเสิร์ตเด้อค่ะไม่มีคอนเสิร์ตนะคะ
ทุกปีมีคอนเสิร์ตแล้วก็มีของขายเต็มสองขอบทางเนาะอันนี้มีแค่ข้างเดียว
หลาย แต่ว่าตัว เล็กนี่เป็นคนมาบ่ได้มักเที่ยวคอนเสิร์ตดอกแต่ว่าเป็นคนมักมาซื้อแนวกินไปกินนั่นสินะเป็นคนมักกินมักเลาะมัก มาซื้อเสื้อผ้าจังซี่แหมแต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะก็หลายปีแล้วที่เพิ่นบ่ได้จัดนะคะพี่น้องค่ะ
จัดปีนี้ก็มีประมาณ10 ล้านค่ะ
ขอให้วันนี้เป็นวันแห่งความสุข
ข้างเดียว แล้วก็แข่งกีฬา
ร้านค้าก็บ่หลายแม่นร้านค้าก็บ่หลายเครื่องเล่นก็บ่มีพี่น้องมีอยู่ประมาณ2อันชิงช้า
เมียนสำนันพี่น้อง <laughs> มีแต่หมาหมุน
ก็หมาหมุนชิงช้าก็หมาหมุนที่อันแบบอันโยกขึ้นโยกลงซื่อๆ
วันที่ 5 ธันวาคม ปี
วันนี้ก็สิไป
2021 เวลา 14:48 นาทีสภาพอากาศ
ซื้อของให้บอสก่อนซื้อผ้าพันคอ
ได้ปิ้งไก่ไปกินพร้อมด้วย
ที่เดิม นกกามี
แล้วก็ กลับบ้านพักกันนะจ๊ะ
เมฆและแดด
โอเคค่ะ
อุณหภูมิ 28.9 องศา
โอเคจ้า พอถึงบ้านพักแล้วนะพี่น้องนี่เด็กอันจัดแบบน่ารักน่ารักจิมี่จิมี่เพราะว่าตอนเย็นนะคะจะบอกพี่น้องแล้วคือตอนเย็นบอสจะไลฟ์สดนะคะบอสไลฟ์สดพี่น้องต้องเตรียมตัวเลยค่ะประมาณ1 ทุ่มโดยประมาณของวันนี้นะคะคลิปนุชไทยเสียนุชตันแล้วก็ฟ้าวลงเลยนะคะพี่น้องแล้วก็นี่เด็กผู้มา ศึกษาเบิ่งนี่
ค่ะ
พี่เอเล่ชาแนลนะคะ
ผู้ควบคุม
มาเบิ่งซอยกันพี่น้อง
ผู้ควบคุม
เอา background แบบน่ารักจิมี่จิมี่ก็พอแล้ว
ถามว่าอยากจะโทษผู้เบิ่งด้วยค่ะเพราะว่าเฮ็ดบ่ฮู้
โทษเรื่องบ่ว่าผู้ใหญ่กระต่ายเอียง
ได้ยินมาว่าก็จะมีบอสแล้วก็น้องเคสแล้วก็น้องน้ำตาลนะคะ อันเมื่อแรกสิไลสุดนั่นนะคะพี่น้องก็ต้องรอชมว่าจะเป็นธีมอะไรยังไงนะคะ
หมักโปงมีไว้อยู่ห้องมาเป่า
อันนี้ผู้ ประเทศประดอยเฮาเนาะ นะคะ
บอกเลยว่าพี่เอต้องจิบอันเราขาว
เป็นขึ้นจิ๊บเหรอคะยังเศร้าเป็นบ่
อุ้ย มีเหล้าดองไหไหมโอ้
<laughs> เราดองไง
เอียงเหล้าเอียงเพื่อนไม่ยังล่ะ
เราดองยา เราดองยา
เฮือเฮือเราอยู่ภาคเหนือเหล้าไหมีเหล้าไหที่เขาต้มเอง
พวกเครื่องเราให้เราอุ่นสิวะ
เขาต้มเองเนี่ย
บ่มีดอกแถวนี้ ยาย
เป็นวัด ครบขวบมันก็เศร้าอีกเนี่ย
เออสีเขียวสวยคือยังคิดมันหน่อย
เล
แต่สีเขียวไปคิดบัตรแม่
ย ไปยังอีกวัน
อันนี้อีก
เอาใส่กลางๆอีกอันนึงซิเส้นหนึ่ง
มันโหลนโหดเอออีก
พอดี
เอาหน่อยลงมาไปอะไร
เพราะว่า เวลาบอลไหลคัดกวงก็หนีกับเบิร์ดเฟรมเพื่อเก่า เนาะนะจ๊ะ เมืองของ อันนี้เก็บตัวจากปีใหม่บางหัน <laughs> เดือนปีบางหันนี่
ได้อยู่ดีนะเปิดเจ้า
อันนี้ลูกซื้อมาใหม่ทำ
โอ้มันกับเด็ดออกอะไรอยู่นี่พี่เอ
อันนี้ลูกซื้อมาใหม่แต่ว่า อันนี้ก็เก็บตกจากปีที่แล้วนะปีใหม่ เนอได้อยู่
อ๋อตอนนี้เออ
ตึงตึง
หน่อยลงมาเนาะ
อืม เอาวางวางวาง
โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดแรกสิไทยเบิ่งอีกรอบนึงนะจ๊ะ
ตัดออกเอา แซ่มึงได้แน่
แล้วพี่น้องว่าจะพากันคิดจังได๋ว่าซั่นก็เสร็จแล้วนะคะแบบแบ็คกราวด์เล็กๆน้อยๆแบบน่ารัก
อันนี้มันเป็นอัน signature ของนางร้านนะคะหมอ
<laughs> เสร็จแล้วนะคะ
พี่เอก
สามคนร่วมด้วยช่วยกันนะคะงานบางงานกับโอสาบางเอาด้วยพี่น้องเด้อในไหลสดบอดมือแรงเพจหมอลำแพรวพราวแสงทองนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะมื้อนี้นุชก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์นะคะคอนเทนต์เฮ็ดเตรียมสถานที่ให้บอสนะคะ อันนี้จะฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกด Subscribe ให้นุชด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มันตั้งแต่
บ๊ายบาย
ปีใหม่เลยมันตั้งแต่อันพูดนี่